นี่ครับผมพามาดูจอสุดท้ายนะครับผมค่ำคืนนี้ที่วัดร่ม อะไรระร่มโพไซนะครับทำงานเทศมหาชาตินะ ทวีชัยโปรโมชั่นนะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับผมงานนี้ ครับจัดเต็มนะฮะจอ16 เมตรนะครับลงใหญ่กว่านี้ไม่ได้ นี่ครับตามนี้ตาม บรรยากาศครับผม เย็นๆ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ นี่ครับทวีชัย ก็น่าจะลงไปแล้ว ช่วงหนึ่งนะครับมีคลิปให้ชมนะก็เข้าไปชมได้ ทวีชัยนะครับ งานก็มาเรื่อยๆนะครับสำหรับทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม ทวีชัยโปรโมชั่นจันทร์ประสดบุรีรัมย์นะ จอ16นะครับ ตามนี้ ลั่นเรียบร้อยรอบหนึ่งแล้วนะฮะ ลั่นเรียบร้อยรอบหนึ่ง ครับทวีชัยนะครับ จัดเต็มจัดเต็ม แต่เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับลงเต็มหมดเลยนะครับ แต่จออาจจะลดสักหน่อยนะฮะตัวจะเรื่องขึ้นตัวใหญ่ไม่ได้ช่วงนี้ มันเป็นช่วงลมนะครับหน้าหนาว ลมแรงมากเลยครับ จอ16นะครับ ก็พิเศษสุดนะครับของ เครื่องเสียงของแกของหน่วยนี้นะฮะ นี่นะครับอยู่บนรถ6ล้อนะฮะดูไกลๆเหมือนปิกอัพ แต่ดูใกล้ๆ6ล้อ สวัสดีครับพี่สุเมธครับพี่สุเมธครับ
เราไปเลยลองมาแล้วครับรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
เช็ค sound เช้าเช็คไปแล้ว
เรียบร้อยรอบเดียว ยังรออีกรอบนะฮะ <laughs> พี่สุเมธครับผม ทีมงานของทวีชัยนะฮะ <laughs> นี่ ดูเครื่องปรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับตามนี้ นะครับผม โอ้ ที่เด็ดของชั้นวางครับเครื่องเสียงก็นี่นะครับผมรถ6ล้อฮะนี่รถ6ล้อ <laughs> อะอะไร ยังไม่มันเลงเราต้องหยุดบ้าง <laughs> เนี่ย <laughs> นี่สุดจัดนะครับผมสำหรับทีมงานของทวีชัยนะ ก็ ชั้นวางก็อยู่บนรถเลยนะครับเป็นรถปิกอัพ แต่ต่อเติมด้วยล้อนะครับเป็น6ล้อฮะตามนี้นะครับผม ไปชมบรรยากาศนะครับไม่มีอะไรมากมายนะฮะ จอสุดท้ายนะครับจอที่6ทวีชัยโปรโมชั่นทวีชัยภาพยนตร์นะครับฝากด้วยนะครับผม ก็เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปก่อนๆครับ เข้าไป ดูแล้วก็ติดต่อเบอร์โทรได้นะครับตามนั้นนะครับผม ก็ฝากด้วยเจ้าภาพนะครับที่ต้องการภาพยนตร์สักจอ อย่าลืมนะครับทวีชัยภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้นะครับผมจอสุดท้ายจอที่6ก็สวัสดีครับ
สวยงามเลยมองไปทางนี้